บาร์บีคิวรีสอร์ทสวัสดีครับวันนี้ก็วันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นวันหยุดนะครับเดี๋ยวจะไปกินหมูกระทะนะครับ หมูกระทะวันนี้ บรรยากาศก็ฝนตกนะครับด้านนอกบรรยากาศฝนตกนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูอาหารเป็นยังไงนะครับ ลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ ไปไปด้วยกัน โอเคเข้ามาก็จะเจอตู้ชีสนะครับแล้วก็ตู้หมูสไลด์เนื้อสไลด์นะครับตรงนี้ เนื้อก็จะมีเสือร้องไห้ใบพายเนื้อมะพร้าวเนื้อสันคอนะครับ หมูสามชั้นสไลด์ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นที่สไลด์เนื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นทะเลผัดผงกะหรี่นะครับข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกระเทียมหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊วนะครับแล้วก็ เนื้อตุ๋นซีอิ๊วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของทอด อันนี้น้ำซุป เมนูของทอดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหอยนางรม ฝั่งนี้จะเป็นของสดนะครับ ตรงนี้เป็นปลาหมึกเป็นกุ้ง เป็นปูเป็นหอย ฝั่งนี้จะเป็นผักนะ โอเคฝั่งนี้จะเป็นไอติมนะครับฝั่งนี้ ไอติมขนมหวาน โอเควันนี้ก็วันพฤหัสลูกค้าไม่ค่อยเยอะนะครับเดี๋ยวจะไปนั่งกินหมูกระทะที่โต๊ะแล้วนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ก็กินหมูกระทะคนเดียวนะครับ หมู Mookata ก็ ราคานะครับ ถ้าเป็นราคาลูกค้านะครับ ก็ท่านละ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ รวมน้ำกับอาหารนะครับ ก็เป็นราคาพนักงานก็มีราคาพิเศษนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ก็ ทานเน้นทาน เนื้อนะครับ เนื้อและหมูนะครับ หมูสไลด์เนื้อสไลด์นะครับ วันนี้ก็จัดหนักนะครับก็มาทานคนเดียวนะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวทำให้คลิปไปเร็วๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ